EP 654 ศาลพิพากษาว่า เมื่อข้อเท็จจริงเป็นคนละประเด็นต่างหากจากคดีอาญาหมายเลขแดงที่ 3038/2530 ศาลจึงมีอำนาจวินิจฉัยเรื่องนี้โดยไม่จำต้องถือเอาข้อเท็จจริงตามที่ปรากฏในคดีอาญา เพราะ ไม่ใช่คดีแพ่งเกี่ยวเนื่องกับคดีอาญาดังกล่าว คำพิพากษาศาลฎีกาที่ 13894/2553 กรมชลประทานโจทก์ นายประวัติ โดยนายปริญญา ผู้เข้าเป็นคู่ความแทนกับพวกจำเลย คดีนี้โจทก์ฟ้อง ขอให้บังคับจำเลยทั้ง7ร่วมกันและแทนการใช้เงินจำนวน 5,588,493 บาท 20 สตางค์ พร้อมดอกเบี้ยอัตราร้อยละ 7.5 ต่อปีของต้นเงิน 4,912,961 บาท 17 สตางค์ นับแต่วันฟ้องจนกว่าจะชำระเสร็จแก่โจทก์ ให้จำเลยที่ 1 คืนเงินจำนวน 1,223,090 บาท 90 สตางค์ พร้อมดอกเบี้ยอัตราร้อยละ 7.5 ต่อปี ของต้นเงิน 1,075,244 บาท 83 สตางค์ นับแต่วันฟ้องจนกว่าจะชำระเสร็จแก่โจทก์ จำเลยที่ 1 และที่ 2 ให้การ และแก้ไขคำให้การขอให้ยกฟ้อง จำเลยที่ 3 ให้การขอให้ยกฟ้อง จำเลยที่ 4 ถึงที่ 7 ให้การ และแก้ไขคำให้การขอให้ยกฟ้อง ระหว่างพิจารณาจำเลยที่ 1 และที่ 7 ถึงแก่ความตาย นายปริญญาและนางยุพินทายาทของจำเลย ที่ 1 และที่ 7 ตามลำดับ ยื่นคำร้องขอเข้าร่วมเป็นคู่ความแทนศาลชั้นต้นมีคำสั่งอนุญาต ศาลชั้นต้นพิพากษาให้ จำเลยที่ 4 ถึงที่ 7 ร่วมกัน ชำระเงินจำนวน 4,496,323 บาท 83 สตางค์ พร้อมดอกเบี้ยอัตราร้อยละ 7.5 ต่อปี นับแต่ วันที่ 1 ตุลาคม 2524 เป็นต้นไป จนกว่าจะชำระเสร็จแก่โจทก์ แต่ดอกเบี้ยคิดถึงวันฟ้องวงเล็บฟ้องวันที่ 22 สิงหาคม 2526 ต้องไม่เกิน 675,532 บาท 13 สตางค์ และหากมีการชำระหนี้ตามคำพิพากษา คดีอาญาหมายเลขดำที่ 2236/2526 หมายเลขแดงที่ 3038/2530 ของศาลชั้นต้น เป็นจำนวนเพียงใด ให้ถือว่ามีการชำระหนี้ในคดีนี้เพียงนั้นคำขออื่นให้ยก จำเลยให้จำเลยที่ 4 ถึงที่ 7 ร่วมกัน ใช้ค่าฤาธรรมเนียมแทนโจทก์โดยกำหนดค่าทนายความ 20,000 บาท ยกฟ้องสำหรับจำเลยที่ 1 ถึงที่ 3 ค่าฤาธรรมเนียมระหว่างโจทก์ กับ จำเลยที่ 1 ถึงที่ 3 ให้เป็นพับ โจทก์และจำเลยที่ 4 ถึงที่ 7 อุทธรณ์ ระหว่างพิจารณาของศาลอุทธรณ์ภาค 4 จำเลยที่ 4 และที่ 5 ถึงแก่ความตาย นางมะลิทายาทของจำเลยที่ 4 และนายวัชรพงศ์ ทายาทของจำเลยที่ 5 ยื่นคำร้องขอเข้าร่วมเป็นคู่ความแทน ศาลอุทธรณ์ภาค 4 มีคำสั่ง อนุญาต ศาลอุทธรณ์ภาค 4 พิพากษาแก้เป็นว่าให้จำเลยที่ 1 ถึงที่ 3 ชำระดอกเบี้ยในอัตราร้อยละ 7.5 ต่อปี ของต้นเงิน 4,496,323 บาท 83 สตางค์ นับแต่วันที่ 1 ตุลาคม 2524 เป็นต้นไปจนกว่า ชำระเสร็จแก่โจทก์ แต่ดอกเบี้ยคิดถึงวันฟ้องต้องไม่เกิน 675,532 บาท 13 สตางค์ นอกจากที่แก้ ให้เป็นไปตามคำพิพากษา ศาลชั้นต้น ค่าฤาธรรมเนียมชั้นอุทธรณ์ให้เป็นพับโจทก์ฎีกา ระหว่างพิจารณาของศาลฎีกาจำเลยที่ 3 ถึงแก่ความตาย โจทก์ยื่นคำร้องขอให้หมายเรียก พันโท ทิติชัยและนายธีรชาติทายาทของจำเลยที่ 3 เข้าเป็นคู่ความแทนศาลฎีกามีคำสั่งตั้ง ผู้ถูกเรียกเป็นคู่ความแทน ศาลฎีกาวินิจฉัยว่า ข้อเท็จจริงตามที่คู่ความ ไม่ได้โต้แย้งกันในชั้นฎีการรับฟังเป็นยุติว่า เมื่อวันที่ 20 เมื่อปีพ.ศ. 2524 โจทก์ได้รับงบประมาณสำหรับโครงการส่งเสริม และบำรุงรักษา ทุ่งแซงบาดาลจังหวัดร้อยเอ็ดและโครงการชลประทานขนาดเล็กจังหวัดร้อยเอ็ดให้ดำเนินการก่อสร้างชลประทานขนาดเล็กเร่งด่วน ตามความต้องการของประชาชนจำนวน 9 แห่ง ของสำนักงานชลประทานที่ 5 ในวงเงินงบประมาณจำนวน 17,083,000 บาท แบ่งได้ดังนี้ 1. โครงการอ่างเก็บน้ำ หนองโก บ้านหนองโก จำนวนเงิน 1,576,000 บาท 2. โครงการอ่างเก็บน้ำวังหิน บ้านก่อ จำนวนเงิน 1,713,000 บาท 3. โครงการอ่างเก็บน้ำห้วยกรอย บ้าน หนองเดิม จำนวนเงิน 2,942,000 บาท 4. โครงการอ่างเก็บน้ำ ห้วยกรอย บ้านโคกศรี จำนวนเงิน 1,918,000 บาท 5. โครงการอ่างเก็บน้ำ ห้วยแก้ว บ้านนาแพง จำนวนเงิน 3,257,000 บาท 6. โครงการอ่างเก็บน้ำห้วยยาง บ้านสีเสียด จำนวนเงิน 2,217,000 บาท 7. โครงการอ่างเก็บน้ำกุด สนามแข บ้านโพชัย จำนวนเงิน 1,102,000 บาท 8. โครงการอ่างเก็บน้ำหนองแดง บ้านหนองแดง จำนวนเงิน 1,040,000 บาท 9. โครงการอ่างเก็บน้ำ กุดสบู่ บ้านกุดเรือ จำนวนเงิน 1,318,000 บาท จำเลยที่ 1 ถึงที่ 7 เป็นข้าราชการ และลูกจ้างประจำในสังกัดของโจทก์ จำเลยที่ 1 เป็นผู้อำนวยการสำนักงานชลประทานที่ 5 มีหน้าที่บริหารงานชลประทานในเขตจังหวัด อุบลราชธานี ยโสธรร้อยเอ็ดกาฬสินธุ์สกลนครนครพนมและมุกดาหาร จำเลยที่ 2 เป็นนายช่างชลประทาน 6 ทำหน้าที่นายช่างหัวหน้าโครงการส่งเสริมส่งน้ำ และบำรุงรักษาทุ่งแสงบาดาลจังหวัดร้อยเอ็ดและมีหน้าที่ ควบคุมการก่อสร้างอ่างเก็บน้ำหรือชลประทานขนาดเล็กทั้ง 9 แห่ง มีอำนาจหน้าที่ซื้อ ทำเอกสาร รับเอกสารและกรอกข้อความลงในเอกสาร จัดหาพัสดุที่ใช้ในการก่อสร้าง ควบคุมการก่อสร้างงานชลประทานให้เป็นไปตามแบบแปลน และแผนผังควบคุมการเบิกจ่าย เงินค่าซื้อพัสดุและตรวจรับพัสดุที่สั่งซื้อ จำเลยที่ 3 เป็นหัวหน้าพัสดุโครงการส่งเสริมและบำรุงรักษาทุ่งแซงบาดาล มีอำนาจหน้าที่ในการจัดซื้อพัสดุในการก่อสร้างจัดจ้าง ทำบัญชีเบิกจ่าย และเป็นผู้ใต้บังคับบัญชาของจำเลยที่ 1 และที่ 2 จำเลยที่ 4 เป็นนายช่างชลประทาน 3 ทำหน้าที่เป็นผู้ช่วยหัวหน้าโครงการส่งเสริม ส่งน้ำและบำรุงรักษา ทุ่งแซงบาดาล อยู่ใต้บังคับบัญชาของจำเลยที่ 1 และที่ 2 จำเลยที่ 5 เป็นพนักงานบัญชี ชั้น 2 ทำหน้าที่หัวหน้า การเงินและบัญชีโครงการส่งน้ำ และบำรุงรักษาทุ่งแสงบาดาล มีหน้าที่เบิกจ่ายเก็บรักษาและทำบัญชีเกี่ยวกับการเงิน จำเลยที่ 6 เป็นพนักงานพัสดุชั้น 4 ประจำโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาทุ่งแสงบาดาล จำเลยที่ 7 เป็นช่างก่อสร้างชั้น 2 ทำหน้าที่หัวหน้าตอน 3 โครงการส่งน้ำ และบำรุงรักษาทุ่งแสงบาดาล จำเลยที่ 3 ถึงที่ 5 ได้รับแต่งตั้งให้เป็นคณะกรรมการจัดซื้อจัดหาวัสดุก่อสร้างโดยมีจำเลยที่ 4 เป็นประธานกรรมการ จำเลยที่ 2 ที่ 6 และที่ 7 เป็นคณะกรรมการตรวจรับพัสดุโดยมีจำเลยที่ 2 เป็นประธานกรรมการ เมื่อระหว่างเดือนมกราคม 2524 ถึงเดือนกันยายน 2524 จำเลยทั้ง 7 ร่วมกันดำเนินการจัดซื้อ และตรวจรับพัสดุที่ใช้ในการ ก่อสร้างอ่างเก็บน้ำ 9 โครงการ ได้แก่อ่างเก็บน้ำห้วยกลอย บ้านโคกศรี อ่างเก็บน้ำห้วยกอย บ้านหนองเดิม อ่างเก็บน้ำหนองวังหิน อ่างเก็บน้ำหนองแดง อ่างเก็บน้ำกุดสนามแข อ่างเก็บน้ำหนองโก อ่างเก็บน้ำกุดสบู่ อ่างเก็บน้ำห้วยยาง และอ่างเก็บน้ำห้วยแก้ว โดยทุจริต และโดยไม่ปฏิบัติให้ถูกต้องตามระเบียบราชการว่าด้วยการจัดซื้อและตรวจรับพัสดุ แต่ให้มีการนำพัสดุก่อสร้างจากร้านค้าไปใช้ในการก่อสร้างก่อน ที่จะได้รับเงินงบประมาณ แล้วทำหลักฐานการจัดซื้อและตรวจรับพัสดุย้อนหลัง โดยไม่มีการเสนอราคาหรือต่อรองราคา ไม่มีการตรวจรับพัสดุจริง ทั้งมีปริมาณเกินกว่าที่ใช้จริง อันเป็นความผิดต่อตำแหน่งหน้าที่ราชการ และเป็นละเมิดต่อโจทก์ จำเลยทั้ง 7 ต้องร่วมกันรับผิดชดใช้เงินที่เบิกไปเกินกว่าความเป็นจริงแก่โจทก์ โจทก์ตั้งคณะกรรมการสอบสวนแล้ว มีคำสั่งไล่จำเลยที่ 2และที่ 3 ออกจากราชการ กับให้ตัดเงินเดือนและหักค่าจ้างของจำเลยที่ 4 ถึงที่ 7 คนละ 10% เป็นเวลา 3 เดือน ส่วนจำเลยที่ 1 เกษียณอายุราชการไปก่อน จากนั้นมีการดำเนินคดีแก่จำเลยที่ 1 ถึงที่ 3 เป็นคดีอาญาหมายเลขแดงที่ 3038/2530 ของศาล คดีถึงที่สุดโดยศาลฎีกาพิพากษาลงโทษจำเลยที่ 1 ถึงที่ 3 ในความผิดต่อตำแหน่งหน้าที่ราชการให้จำคุกจำเลยที่ 1 มีกำหนด 5 ปี จำคุกจำเลยที่ 2 มีกำหนด 7 ปีและจำคุกจำเลยที่ 3 มีกำหนด 3 ปี 1 เดือน 10 วัน และให้จำเลยทั้ง 3 ร่วมกันคืนเงิน หรือใช้ราคาทรัพย์เป็นเงิน 4,496,323 บาท 83 สตางค์แก่โจทก์ คำฟ้องคดีนี้ สำหรับจำเลยที่ 1 ถึงที่ 3 ที่โจทก์ขอให้บังคับจำเลยที่ 1 ถึงที่ 3 ร่วมกับจำเลยที่ 4 ถึงที่ 7 ชำระเงินที่เบิกจ่าย ไปโดยทุจริตเกินกว่าความเป็นจริงในการก่อสร้างอ่างเก็บน้ำ ทั้ง 9 โครงการข้างต้น เฉพาะจำนวน 4,496,323 บาท 83 สตางค์อันถือว่า เป็น ต้นเงิน เป็นฟ้องซ้ำกับคำขอส่วนแพ่งในคดีอาญาหมายเลขแดงที่ 3038/2530 ของศาลชั้นต้น จำเลยที่ 1 ถึงที่ 7 ต้องร่วมกันรับผิดชำระเงินจำนวน 4,496,323 บาท 83 สตางค์พร้อมด้วยดอกเบี้ยในอัตราร้อยละ 7.5 ต่อปี ของต้นเงินดังกล่าวนับแต่วันที่ 1 ตุลาคม 2524 เป็นต้นไปจนกว่า ชำระเสร็จแก่โจทก์ ที่โจทก์กล่าวในฎีกาขอให้บังคับจำเลยทั้ง 7 ร่วมกันชำระเงินจำนวน 4,912,961 บาท 17 สตางค์พร้อมดอกเบี้ยโดยอ้างแต่เพียงว่าโจทก์ ซึ่งเป็นโจทก์ร่วมในคดีอาญาหมายเลขแดงที่ 3038/2530 ของศาลชั้นต้น มิได้ดำเนินการขอแก้ไขเพิ่มเติมฟ้องเกี่ยวกับจำนวนเงินค่าเสียหายในคดีดังกล่าวเพราะโจทก์ยื่นฟ้องคดีนี้ไปก่อนแล้วนั้น ไม่ใช่การโต้แย้งคัดค้านคำพิพากษาของศาลอุทธรณ์ภาค 4 ที่วินิจฉัยรับฟังข้อเท็จจริงในคดีอาญาหมายเลขแดงที่ 3038/2530 ของศาลชั้นต้น มีผลผูกพันโจทก์ร่วมว่า จำเลยทั้ง 7 ร่วมกันทุจริตยักยอกเงินของโจทก์ร่วมไปเป็นจำนวน 4,496,323 บาท 83 สตางค์ ว่ามีเหตุผล แห่งคำวินิจฉัยที่ไม่ชอบหรือไม่ถูกต้องอย่างไร คำฟ้องฎีกาของโจทก์ในข้อนี้จึงเป็นคำฟ้องที่ มิได้กล่าวไว้โดยชัดแจ้งซึ่งข้อเท็จจริงที่ยกขึ้นอ้างในการยื่นฎีกาไม่ชอบด้วยประมวลกฎหมาย วิธีพิจารณาความแพ่งมาตรา 249 วรรคหนึ่งศาลฎีกาไม่รับวินิจฉัยให้ มีปัญหาต้องวินิจฉัยตามฎีกาของโจทก์ ในข้อต่อไปว่า จำเลยที่ 1 กระทำโดยประมาทและปราศจากอำนาจ เป็นเหตุให้โจทก์ได้รับความเสียหาย จากการที่เงินงบประมาณขาดไปเป็นจำนวน 1,075,244 บาท 83 สตางค์หรือไม่โจทก์ฟ้องว่า เงินงบประมาณดำเนินการก่อสร้าง ชลประทานขนาดเล็กเร่งด่วนทั้ง 9 โครงการที่เกิดเหตุ โจทก์ได้รับมารวมกันเป็นเงิน 17,083,000 บาท ในการเบิกจ่ายเงินค่าก่อสร้างจนเสร็จสิ้น มีใบสำคัญค่าพัสดุที่ใช้ในการก่อสร้างเป็นเงิน 9,048,728 บาท 17 สตางค์และใบสำคัญ ค่าจ้างเหมาแรงงานเป็นเงิน 6,959,027 บาทรวมเป็นเงินทั้งสิ้นเพียง 16,7,755 บาท 17 สตางค์ จะต้องมีเงินงบประมาณเหลือ 1,075,244 บาท 83 สตางค์ แต่หลังเกิดเหตุคดีนี้กลับปรากฏว่า จำเลยที่ 1 เบิกจ่ายงบประมาณไปหมดสิ้นแล้ว จึงเป็นเรื่องเงินขาดบัญชีต่างหาก นอกเหนือไปจากที่จำเลยทั้ง 7 ร่วมกันทุจริตต่อหน้าที่ยักยอกไปโดยทำใบสำคัญจัดซื้อ ตรวจรับและเบิกจ่ายพัสดุเป็นเท็จ จึงขอให้บังคับจำเลยที่ 1 รับผิด เฉพาะส่วนนี้เป็นส่วนตัวในมูลละเมิดอันเกิดจากการปฏิบัติหน้าที่ด้วยความประมาทเลินเล่อ จึงเป็นข้อเท็จจริงคนละประเด็นต่างหาก จากคดีอาญาหมายเลขแดงที่ 3038/2530 ของศาลชั้นต้น ศาลมีอำนาจวินิจฉัยเรื่องนี้โดยไม่จำต้องถือเอาข้อเท็จจริงตามที่ปรากฏในคดีอาญา เพราะไม่ใช่คดีแพ่งที่เกี่ยวเนื่องกับคดีอาญา โจทก์มีพยานเบิกความสอดคล้องกันว่า เงินที่ขาดบัญชีไปไม่ปรากฏเป็นหลักฐานใบสำคัญจ่ายเงินจึงรับฟังข้อเท็จจริงได้ว่า จำเลยที่ 1สั่งจ่ายเงินส่วนที่ขาดบัญชีไปจริง ไม่ว่าจะจ่ายเป็นค่าเบ็ดเตล็ดเล็กน้อยเพียงใดอย่างใดต้องมีใบสำคัญการจ่ายเป็นหลักฐาน และเก็บหลักฐานไว้เช่นเดียวกับใบสำคัญการจ่ายค่าจ้างเหมา และค่าพัสดุในการก่อสร้างอ่างเก็บน้ำทั้ง 9 โครงการ จำเลยที่ 1ไม่มีพยานหลักฐานนำมาสืบโต้แย้งเห็นเป็นอย่างอื่นจึงฟังข้อเท็จจริงได้ว่า ไม่มีใบสำคัญจ่ายเงินเป็นหลักฐานในการสั่งจ่ายเงินขาดบัญชีไปตามฟ้อง จำเลยที่ 1ไม่ใช้ความระมัดระวังตรวจสอบหลักฐานใบสำคัญจ่ายเงินก่อนจะอนุมัติสั่งจ่ายเงินไป เป็นการไม่ปฏิบัติตามระเบียบราชการ และประมาทเลินเล่อเป็นละเมิดต่อโจทก์ ต้องเอารับผิดชดใช้เงิน จำนวนดังกล่าวคืนแก่โจทก์พร้อมดอกเบี้ย ในอัตราร้อยละ 7.5 ต่อปี นับแต่วันที่ 1 ตุลาคม 2524 เท่าที่โจทก์ขอ ที่ศาลอุทธรณ์ภาค 4 วินิจฉัยว่าจำเลยที่ 1 ไม่ได้กระทำละเมิดส่วนนี้ต่อโจทก์นั้นศาลฎีกาไม่เห็นพ้องด้วย ฎีกาของโจทก์ในข้อนี้ ฟังขึ้น อันหนึ่ง โจทก์ขอให้พิพากษาแก้ให้จำเลยทั้ง 7 ร่วมกันชำระต้นเงินพร้อมดอกเบี้ยจนถึงวันฟ้อง ตามฟ้องจำนวน 5,588,492 บาท 20 สตางค์แก่โจทก์ อันเป็นส่วนที่จำเลยที่ 1 ถึงที่ 3 จะต้องชำระเพิ่มจากคำพิพากษาศาลอุทธรณ์ภาค 4 อีกจำนวน 4,951,071 สตางค์และ ขอให้จำเลยที่ 1 ชำระต้นเงินพร้อมดอกเบี้ยจนถึงวันฟ้องอีก 1,227,793 บาท 47 สตางค์แก่โจทก์ จึงมีทุนทรัพย์ชั้นฎีกา 6,178,792 93 บาท 14 สตางค์ต้องเสียค่าขึ้นศาล 154,470 บาท ต้องคืนค่าขึ้นศาลส่วนที่เสียเกินมา 15,820 บาทแก่โจทก์ พิพากษาแก้เป็นว่า ให้จำเลยที่ 1 ชำระเงินจำนวน 1,075,244 บาท 83 สตางค์พร้อมดอกเบี้ยในอัตราร้อยละ 7.5 ต่อปี นับแต่วันที่ 1 ตุลาคม 2524 จนกว่าชำระเสร็จแก่โจทก์ แต่ดอกเบี้ยคิดถึงวันฟ้อง ต้องไม่เกิน 147,846 บาท 16 สตางค์เท่าที่โจทก์ขอ นอกจากที่แก้ให้เป็นไปตามคำพิพากษาศาลอุทธรณ์ภาค 4 คืนค่าขึ้นศาลชั้นฎีกาส่วนที่เกินมา 15,820 บาทแก่โจทก์ ค่าราชธรรมเนียมชั้นฎีกานอกจากที่สั่งคืนให้เป็นพับ กฎหมายที่เกี่ยวข้อง ประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่ง มาตรา 249 ให้ศาลฎีกาพิจารณาอนุญาตให้ฎีกาตามมาตรา 247 ได้ เมื่อเห็นว่าปัญหาตามฎีกานั้นเป็นปัญหาสำคัญที่ศาลฎีกาควรวินิจฉัย มาตรา 249 วรรค 2 ปัญหาสำคัญตามวรรค 1 ให้รวมถึงกรณีดังต่อไปนี้ อนุ 1 ปัญหาที่เกี่ยวพันกับประโยชน์สาธารณะหรือความสงบเรียบร้อยของประชาชน อนุ 2 เมื่อคำพิพากษาหรือคำสั่งของศาลอุทธรณ์ได้วินิจฉัยข้อกฎหมายที่สำคัญขัดกันหรือขัดกับแนวบรรทัดฐานของคำพิพากษาหรือคำสั่งของศาลฎีกา อนุ 3 คำพิพากษาหรือคำสั่งของศาลอุทธรณ์ได้วินิจฉัยข้อกฎหมายที่สำคัญ ที่ยังไม่มีแนวคำพิพากษาหรือคำสั่งของศาลฎีกามาก่อน อนุ 4 เมื่อคำพิพากษาหรือคำสั่งของศาลอุทธรณ์ขัดกับคำพิพากษาหรือคำสั่งอันถึงที่สุดของศาลอื่น อนุ 5 เพื่อเป็นการพัฒนาการตีความกฎหมาย อนุ 6 ปัญหาสำคัญอื่นตามข้อกำหนดของประธานศาลฎีกา มาตรา 249 วรรค 3 ข้อกำหนดของประธานศาลฎีกาตามวรรค 2 อนุ 6 เมื่อได้รับความเห็นชอบจากที่ประชุมใหญ่ศาลฎีกา และประกาศในราชกิจจานุเบกษาแล้วให้ใช้บังคับได้ มาตรา 249 วรรค 4 ในกรณีศาลฎีกามีคำสั่งไม่อนุญาตให้ฎีกา ให้คำพิพากษาหรือคำสั่งของศาลฎีกาเป็นที่สุดตั้งแต่วันที่ได้อ่านคำพิพากษาหรือคำสั่งนั้น ประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญา มาตรา 46 ในการพิพากษาคดีส่วนแพ่ง ศาลจำต้องถือข้อเท็จจริงตามที่ปรากฏในคำพิพากษาคดีส่วนอาญา